คลิปนี้ก็เป็นเซิร์ฟคูณเหมือนเดิมครับ และช่วงนี้ทางการก็แทบไม่มีคนเลยครับทำให้ผมต้องมาออกล่าโซเชียล และช่วงนี้เซิร์ฟคูณแจกเงินเปิดอย่างบ่อย และผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะอยู่รอดถึงจบเซิร์ฟหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ทองผมก็เริ่มหมดละ ไปครับ แบบนี้ผมต้องรีบฟาร์มละ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมขอฝากเซิร์ฟเวอร์เพื่อนผมหน่อยนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ทีมสี่ครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ปิดพรแล้วก็ปิดสัตว์ครับ และเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็เป็นแอดมินเหมือนกันครับ วิธีเข้าเซิร์ฟผมก็ง่ายๆครับ แค่เข้าไปตรงเซิร์ฟคูณ เสร็จแล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหาเลยครับ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล พิมพ์เสร็จแล้วก็กดค้นหาเลยครับ แค่นี้ก็เจอเซิร์ฟผมละ และเซิร์ฟนี้ผมก็เป็นแอดมินเซิร์ฟแรกด้วยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆเซิร์ฟเวอร์นี้ขายของถูกมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชุบหรือที่บูธแรกก็บอกได้เลยครับว่าขายถูกจัด และผมก็จะมาทำคลิปปั่นคนในเซิร์ฟครับ มาดูกันครับว่าผมจะทำคลิปแนวไหน แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะปั่นคนในเซิร์ฟครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมก็จะไปทำคลิปแกล้งนั่นเอง ถ้าไม่มีคนผมก็คงไม่ได้ทำไปครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย รถถังแม่งยิงใครวะ
ไอ้เหี้ยเฟรมกูเหลือเจ็ดสิบ อันนี้โง่นะครับ
อ้าว โอ้ รถถังแม่งยิงทะลุไอ้เหี้ย
ห้องไหนเรียกกันมาไอ้เกม
นี่เปิด raid อีกเหรอ
เปิดแล้ว
โอ้ โอ้ จอกูมันหมุนอะไรวะไอ้เหี้ย โอ้ยิงแม่งไม่เข้าอีก มีตัวเข้าหลัง ไปไหนแล้ววะ
ลงน้ำลงน้
ไม่ได้หลังนี้ออกอะ เนี่ยบ้านมัน แต่ถังนี้มีถังวะเนี่ย มีมีตัวปลูกแร่มีตัวปลูกแร่ตรง mark ตรง mark ดิไป mark ดิ มีตัวปลูกแร่ มีม้าตะม้าผ่านหัวไปเมื่อกี้
มีมามี เธอเขาให้ทายมาเขาบินเท่าไหร่
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อืม
หาหมุนเลย เฮ้ยแร่อะไรวะน่ะ
กรรม ผมเอาขวานหินขุดไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ตาย
เออ มากูมากูมากู
โอปอไม่มาขุดอ่ะ โพนี่ออกมา
มีเพย์ออกบ้านนะ
เดี๋ยว มาละ
ไม่ตายได้ไง อยู่ไหน มีตอนรอดมามีตอนรอด
ไปเก็บได้ปะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูไม่ตายได้ไงวะ ฮะเตรียมบัฟพ่อมึง ไอเกมเมื่อกี้กูขี่ม้าอยู่ปะ
ไม่รู้
เกมมันบัฟ ม้าขับม้าได้อยู่วิ่งได้อยู่ ดูมาไอเมก มันเนี่ยมันเนี่ย ลองดูครับ ปิงเอ้ย
เธอมาเธอปะน่ะ มาให้อ่ะมันยิงอ่ะ
ไปแล้วจ้าเหี้ย ไอ้วันกูเก็บของมานะ
เก็บเลยเก็บเลย เกมแม่งบั๊กอีก
มันต่อเติมบ้านแล้วเนี่ย เก็บดิเก็บดิเก็บดิไปเก็บดิหลังคาหลังคา
มีเพย์มาตอนนึง
เออเพบนหัวมึงอะ
ไม่มี นะของกูนะ เพย์มาเพย์ เพย์เพย์เลย เกมเออเพย์เนี่ย
แป๊บดิแป๊บดิ
ในแคมป์เนี่ย
รูดมึงไปรูดของในกล่องดิ
ฮะ
เธอเขาอยู่ตรงบิวอ่ะ
ยิงบิวดิ
เกมวางบิวนะเดี๋ยวเขาจะยิงบิวให้แตก แป๊บนึงนะ กำลังยิงอยู่ แตกแล้วแตกแล้วจะแตกแล้วแตกแล้ว
ได้ระเบิด มันเข้าได้เปล่าวะ
เฮ้ยชีไฟฟ้าเยอะเนี่ย
เขาเอาปืนมาแล้ว
ไอเกมเราเพย์จอดแล้วเก็บของได้ปะ
ได้ โอ้ปุ่มเก็บกูมันมันซ้อนกันอะ
เขาเก็บของละ
มามาวันมึงมาซ้อนกู สวยครับสวย
กูรูดยังขวาเนี่ย
ออกมาดิ
ไอ้ที่มันออกได้นะเว้ย ที่เข้าเข้าไม่ได้
คนไทยเหรอ ออกมาดิวัน
เฮ้ย ขวามือน่ามีปะ มันมีบ้านใหญ่พี่เปล่าสองหลังอะ หนูเอาให้ปะ
นี่นะตรงเนี้ย
ไหน
ห้าหนึ่งสามสี่เจ็ดหกห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสามสี่ เจ็ดหก เจ็ดหกอะไรวะห้าเจ็ดวะ
เจ็ดห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด
แถวข้างบนเนี่ย
ตรงนี้ก็มีบ้าน
เฮ้ยฮอฮอตรงกู
บ้านใหญ่อยู่นะ
เจอปะ
เฮ้ยฮอหายไปแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ายิงติดคนล็อกไม่หมดเลย
ของกูว่าบ้านใหญ่ปะ เอ้ยนี่ไงเกมตอนโดนยิงตายอยู่นี่
Hi there, don't shoot.
เนี่ยตัวเอสอะไรอยู่นี่เนี่ยถูกว่ะ ตัวแรกอยู่หลังคา
แยกกันไหมคนละหลังคาไป
พ่อมึงเอาพ่อไปฟ้าไอ้สัตว์ หลังคากูอ่ะ กูลงไงอ่ะ
เฮ้ยหลังคากูป้อมไม่มีกระสุน
หลังคากูป้องพ่อไป
ให้เก็บภาพประจอใช่ไหม
เรื่องหลังคากูป้องไม่ ไอ้เหี้ย กูไปเตียงกูไปเตียง
โหของเต็มเลย
ตรงกูอีกอ่ะ ของเต็มเหมือนกัน ฝั่ง มีปืนกูตกสองแถวอ่ะ
อ๋อเฮียติ
ปืนกระสุนหมด
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยออกไม่ได้ รีบไปกันนะป่ะของเยอะจัด แม่งกระโดดติดหัว
อัพเสร็จแล้วบอกจะได้ลง กดมันแน่ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ยากด
เอาบามาเตะรหัสดิ
รหัสอะไร
เหี้ยป้อมโคตรเยอะค่ะ
เอาหนึ่งหมดก็ได้
ฮะ
เอาหนึ่งหมดเอาหนึ่งหมดโอ้ไอ้เหี้ยมันมา
มันบักบักบักบ้องได้เหรอ
บักได้บักได้บักได้
เจ็บอยู่จ้าเจ็บอยู่จ้า
ขึ้นแคมมาก่อนดิขึ้นแคมมาก่อน
ว่ากูปรับภาพ
ต้นไม้ต้นไม้บังอ่ะเอาต้นไม้ออกให้หน่อยได้ปะ
มันยิงกูโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยตายไม่มีไฮเนี่ยจะทำร่อนก็ทำไม่ได้
รับรวมกันให้โต้ดิ
โอ้มีกูโดน
ขอบิวด้วย
มันไม่เป็นอะไรเหี้ยเนี่ยกูบักล่อนแต่บนหัวยังไม่รู้เรื่องเลย กูว่าบิวหอแน่เลยว่ะ
ไม่มันมันลงไปข้างล่างแล้วกูต้องลงข้างบนน่ะ ล่อล่อมันไว้ดิมันจะมันจะอุดแคมป์ล่อมันไว้เฮ้ยมันอุดแล้วมันอุดละ ไอ้วันมาด้านบนได้ปะโอ้
นี่อะไรนี่
ต้องให้ป้อมไฟฟ้ามันช็อตอ่ะให้มันช็อตมึงดิไอ้วัน
ป้อมไม่เปิดนี่ แอปไฟฟ้าไม่เปิด
ฮะ โดนได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เปิดเหรอ
เฮ้ย
ไม่พังวะ
แต่กูอยู่นี่ พี่ไอ้เกมกูตกข้างใน
มึงลงมาดิไม่มีป้อมนี่ โอ้โหมีไว้
นี่
ไม่ตายวะมันออกมาจากบ้าน
เงินในเกมกูหมดไอ้เหี้ยเฮ้ยบ้องไอ้ยลูกบ้องเลทเต็มเลยนะกูอ่ะ
เล่น รอด
<laughs> มันก็ยิงบ้องกูไม่ตาย ชุบหมดเหรอ
ไม่มีก็ไม่ได้ซื้อ
โอ้ตังกูเหลือห้าร้อย มีไซเอาเอาไซไปใส่เซฟมา
หมดแล้ว
เจริญละ
<laughs>
แล้ว
เนี่ย
กูจะแปะป้อมนะอย่ามา
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปชุบมาแบบ
ไอ้ปืนแอร์เต็มเลยกูบอกเลยว่าไม่ใช่แล้ว
พอ พอนี่ใส่ใส่เชฟได้ปะหาย
อะไรนะ
ไปเอาไฮ
ปืนแอดมันเยอะจังวะ
ปืนแอร์น้ำมันเต็มเลยกล่องเนี้ย
ไม่มีไฮจะทำรอดไปเล่นกับพวกมัน คนที่ใครอยู่ข้างล่าง
ที่ชุบแมส
ไม่เจอบิวอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้
มึงเจอบิวปะ
ไม่เจอไม่เห็นเลย
โหที่ชุบ ชุบเยอะอยู่นะ
ชุบชุบมาเอ้ยหายเยอะจัด
นั่นไงไปเอาให้ไป
เดี๋ยวเอาให้ไปดิไอ้วัดไม้หน่อยดิ
ทางไหน
หนีดิไอ้วันหนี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 ไอ้วันหนี
ไม่ไปกี่โพนี่นะระวัง
ศพข้างบนเก็บยังอ่ะเดี๋ยวไปเก็บ
โต๊ะวางหน้ามาโต๊ะเร็ว ต่อแล้ว
โหยดีมันไม่มีบ้อง
โพนี่ขึ้นไปโพนี่ขึ้นไปตอนนี้
โดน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 โพนี่เจ็บโพนี่เจ็บจัด
นี่ลงโพนี่ลงโพนี่ลง
ปืนแอดปะเนี่ยทำไมมันยิงแรงจัดเลย อ๋อ มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นว่ะ
ชุบหมดแล้วนะ
อยู่ไหนวะ
หาบิวไม่เจออ่ะ
ก็ไม่ใช่หอนี้ว่ะ
มันอยู่แถวนี้เว้ยแต่กูหาไม่เจอ แถวข้างล่าง
รื้อเลยปะล่ะ
ใครยิงบ้องอ่ะ เฮ้ยบ้านโดนแคมป์โดนแคมป์โดน ซ่อมหน่อย ไอเป็ดนะของน้องกูเป็ด
ป้อมเยอะอย่างไรเนี่ย
หลังบ้านหลังบ้านดิวออก
เฮ้ยโพนี่โพนี่
ยาหมดวะ
เฮ้ยแปลกไง
ทำอะไร